สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้สาธิตถึงในการใช้งาน Outlook for Web นะครับหรือว่าการใช้งานอีเมล Outlook Office สามหกห้า ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ครับ สำหรับในคลิปที่ สอง นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเมนูที่สำคัญไม่แพ้กันในเรื่องของการใช้งานอีเมลผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับหลังจากที่ท่านได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับท่านจะเห็นเมนูลักษณะแบบนี้นะครับด้วย หน้าตาที่มีทั้งอีเมลเป็นโฟลเดอร์ที่เป็น Inbox นะฮะก็คือกล่องขาเข้า ในรูปแบบของหน้าตากล่องขาเข้านะครับก็จะเรียงอีเมลจากใหม่ล่าสุดเอาไว้บนสุดนะครับท่านสามารถที่จะเลือกนะครับการใช้งานที่ หนึ่ง คลิกและอ่านเอกสารชุดนี้ทางเมนูด้านขวาได้เลยนะครับซึ่งวิธีการตั้งค่าหน้าตาแบบนี้หน้าจอแบบนี้ผมได้สาธิตเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่หนึ่งนั่นเองนะครับแต่ถ้าในเบื้องต้นนะครับท่านสามารถที่จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ง่ายและก็สะดวกต่อการใช้งานในทุกๆวันครับ ผมมีหนึ่งเมนูที่ที่สำคัญที่อยากจะ แนะนำให้กับทุกท่านได้เห็นกันครับก็คือว่าเมนูทางด้านบนขวามือแบบนี้ครับ สังเกตว่าท่านจะเห็นว่ามีคำสั่งที่มีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับบน เมนูด้านบนขวามือแบบนี้นะครับซึ่ง ตัวหน้าตาแบบนี้นี่คือเมนูที่เรียกว่า My Day ครับเขาจะบอกว่าวันนี้นะครับ ท่านมีตารางนัดหมายอะไรบ้างนะครับแล้วก็การประชุมอะไรกำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะครับอันนี้คือเมนูที่ค่อนข้างสำคัญแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ใช้บ่อยครับเพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นวันด้วยการเช็คตารางนะครับเช็คตารางนัดหมายสิ่งที่เราต้องทำนะฮะก็จะมีทั้ง Calendar มี To Do นะครับในสิ่งที่เราเคยลากมาแล้วก็ใส่เอาไว้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวันหรือว่า task ที่เราจะต้อง ทำให้จบทำให้สำเร็จนะครับก็จะอยู่ในในเมนู To Do แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการ ที่เราเปิดเข้ามาในครั้งแรกแล้วก็ไปดูที่ตัวไอคอนแบบนี้นะครับปฏิทิน แล้วก็เครื่องหมายถูกนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเริ่มต้นวันได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็รู้เลยว่าเราควรจะต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าเรามีตารางนัดหมายอะไรบ้างในวันนี้นะครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะถามว่าแล้ว การใส่ตารางนัดหมายเราใส่กันอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ในคลิปนี้ผมจะมา สอนให้ทุกท่านได้รู้จักกับเมนูที่เรียกว่าเมนูปฏิทินครับ ให้ท่านมาที่ด้านล่างซ้ายมือของหน้าจอนะครับท่านจะเห็นว่ามีไอคอนคล้ายๆกับรูปปฏิทินอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อท่านคลิกหนึ่งครั้ง ในรูปปฏิทินนะครับก็จะทำการโหลดตารางนัดหมาย แล้วก็โหลดปฏิทินขึ้นมาให้กับทุกท่านได้เห็นกันเลย ซึ่งตารางนัดหมายตัวนี้เป็นตารางนัดหมายของเอ่อผู้ใช้งานแต่ละท่านที่ได้ลงชื่อเขาใช้เอาไว้ ท่านก็จะได้เห็นเป็นตารางปฏิทินแบบนี้ วิธีการสร้างการนัดนะครับ ให้ท่านมาที่เมนูด้านบนซ้ายมือนะครับ ท่านจะเห็นคำว่า new event อยู่นะครับ เมื่อท่านกด new event แล้วนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดตารางนัดหมายของตัวเองครับ เราสามารถที่จะใส่อันดับแรกเลยก็คือใส่หัวข้อนะครับ การนัดหมายนะครับ แล้วในเมนูที่เป็น invite attendees หรือว่าเมนูเชิญผู้ที่จะผู้ที่เราอยากให้เข้าร่วมนัดหมายด้วยเนี่ยนะครับ ท่านใส่อีเมล address เข้าไปครับ แล้วก็เขาก็จะทำการเชิญนัดหมาย ให้กับผู้ที่เราต้องการที่จะนัดหมายด้วยนะครับ แล้วมันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าตารางนัดที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะไปขึ้นอยู่ใน ปฏิทินของบุคคลท่านนี้ด้วย นั่นแปลว่าเราได้ทำการซิงค์การนัดหมายซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในอันดับถัดไปนะครับ เราเลือกวันที่ที่เราต้องการที่จะนัดประชุมนะครับ แล้วก็เลือกเวลาครับ เลือกเวลาที่ต้องการนัดประชุมนะฮะ ในเบื้องต้นนะครับ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกันเวลาอันนี้ไว้เป็นการประชุมแบบทั้งวันเต็มวันนะครับ ให้ท่านเลือกไปที่ all day นะฮะ อันนี้เราก็จะเป็นการเปิดประชุมแบบ ทั้งวันก็คือล็อกตารางกันไว้ทั้งวันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ท่านได้ใส่ทุกอย่างไปแล้ว ท่านสังเกตว่าในระบบ Office สามหกห้า เขาจะมีความฉลาดครับ ตรงที่ว่าเขาจะเข้าไปเช็คปฏิทินของเอ่อผู้ที่เราต้องการที่จะทำการนัดด้วยครับ และเขาก็จะแจ้งมาเลยว่า ทั้งสามท่านเนี่ยนะครับ มีตารางว่างในวันนี้เวลานี้นะครับ ท่านต้องการที่จะใช้สล็อตนี้หรือไม่นะครับ แต่ถ้าท่านดูในไอคอนด้านล่างขวามือที่ผมชี้ด้วยเมาส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นกากบาทแปลว่าบุคคลท่านนี้ไม่ว่างครับ แต่ถ้าขึ้นสีเขียวติ๊กถูกแปลว่าแปลว่าบุคคลท่านนี้ว่างณเวลาที่เราต้องการที่จะนัดครับ ถ้าเกิดเราเลือกว่าโอเคให้เขาแนะนำว่าบ่ายสามเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับ กดมาที่บ่ายสามครับ จะเห็นว่าตารางตรงนี้เป็นตารางสีเขียว แล้วก็ทุกคนที่เราส่งทำการนัดประชุมนี้เนี่ยมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ แปลว่าตารางของเขาก็ว่างเช่นกัน เราสามารถที่จะทำนัดทำให้สี่คน สามคน สี่คนนี้นะฮะมาเจอกันได้ด้วยตารางแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นครับการที่เราสามารถที่จะใส่ระบุห้องไปได้นะครับว่าห้องประชุม ก็จะทำให้ผู้ที่เข้ามาประชุมนี้เนี่ยได้รู้ว่าการประชุมนั้นอยู่ที่ห้องไหนนะครับ หรือว่าการประชุมนั้นจะเป็นการประชุมผ่าน Microsoft Teams ท่านก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น On ไปซะนะครับ ก็จะทำให้คนที่เราส่งอีเมลหาด้วย หรือว่านัดหมายเข้าไปด้วยเนี่ยสามารถที่จะประชุมออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams เข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านอาจจะพิมพ์ description ว่าขอเชิญเชิญเชิญเข้าร่วมประชุม ประจำสัปดาห์ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะแนบเอกสารเข้ามาได้ด้วยนะครับ แนบไฟล์นะฮะใส่เข้ามาในปฏิทินได้ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าเป็นทำเป็นตัวหนาตัวเอียงนะครับ หรือว่าจะเพิ่มขนาดของฟอนต์ก็ทำได้ หรือว่าจะเลือก ฟอนต์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่อเราตั้งค่าเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เเราสามารถที่จะ เราสามารถ ที่จะกดส่งนะครับ กด send ไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทำตารางนัดหมายในปฏิทินนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการส่งแล้วนะฮะก็กดปุ่ม discard หรือว่าถังขยะนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับคำว่า scheduling assistant เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าบุคคลแต่ละคนที่เราต้องการเชิญเข้าร่วมประชุมด้วยเนี่ยนะครับเขาว่างตรงกันหรือเปล่า หรือว่าเขามีตารางอื่นๆมีตารางอื่นๆ ที่จะต้องทำการประชุมอยู่นะฮะทำให้เขาไม่สามารถมาประชุมกับเราได้ ก็ดูได้จากหน้าจอแบบนี้นะครับ เครื่องหมายที่จะระบุนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายที่บุคคลท่านนั้นนะฮะ busy ก็คือเขาไม่ว่างครับ บุคคลท่านนั้น busy ก็จะขึ้นสีฟ้า tentative ก็คือบุคคลท่านนั้นมีตารางนัดหมายที่ยังไม่ได้ confirm นะฮะ away ก็คือเขาไม่อยู่ครับ working elsewhere ก็คือตรงพวกนี้เราสามารถที่จะตั้งกำหนดเอาไว้ได้เลยว่าอยากให้อยากให้สถานะที่เราจะสร้างนัดหมายแบบนี้เนี่ยให้เป็นสถานะอะไรด้วยเมนูคำว่า drop down ตัว busy ตัวนี้ครับ ให้ท่านเลือก drop down ลงมาครับ แล้วก็ท่านกำหนดได้เลยว่าตารางนัดหมายแบบนี้นะครับ เราจะไปเจอกันที่ไหน หรือเราจะเซตสถานะของการนัดหมายแบบนี้ไว้เป็น busy เวลาที่ตารางนี้มันเข้าไปอยู่ในปฏิทินคนอื่นเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นตารางเป็น busy เช่นกันครับ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะทำ label ได้นะครับ แล้วก็เรา กำหนดได้ด้วยว่าเราต้องการให้คนที่รับนัดตัวนี้นะฮะต้องการตอบกลับมาฮะ ก็คือติ๊กคำว่า request response นะครับ หรือว่าติ๊ก allow forwarding ก็แปลว่าอนุญาตให้คนที่เราส่ง นัดหมายเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ forward นัดหมายอันนี้ไปให้บุคคลท่านอื่น บุคคลที่ สาม ได้ด้วย นั่นก็คือกรณีที่เราติ๊กถูกเอาไว้ตรง allow forwarding นะครับ นะนี่ก็จะเป็นเมนูในเบื้องต้นสำหรับการทำ นัดหมายนะครับในปฏิทินนะครับ ทำการส่งฮะ เราก็จะเห็น รูปแบบของตัวประชุมนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ตั้งตารางการนัดหมายไปแล้วนะครับ ว่าเป็นหัวข้อการประชุมหรือว่านัดหมายประชุมประจำสัปดาห์นะครับ ในตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ท่านบอกว่าเราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ ในกรณีที่ประชุมนี้ไม่ได้มีการประชุมอยู่แล้วนะครับ ท่านก็มาที่ตารางนัดหมายเหล่านั้น และก็กดปุ่ม cancel เลยครับ cancel เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะ ตารางตัวนี้ก็จะถูกส่งไปยกเลิกบุคคลที่เราได้เคยนัดหมายเอาไว้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นในรูปแบบของปฏิทิน ปฏิทินแบบเดือนนะครับ รายเดือน ถ้าเกิดเราอยากที่จะดูเป็นรายสัปดาห์นะครับ หรือรายวันนะฮะ ท่านมาที่เมนูคำสั่งตัวนี้ครับ แล้วเลือก drop down ให้เป็นรายสัปดาห์ เราก็จะเห็นสัปดาห์ครับ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ หรือว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งค่า work week นะครับ ก็เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ day ก็คือว่าให้ดูตารางนัดหมายเฉพาะวันนี้นะครับเรากดปุ่ม today มันก็จะมาที่วันนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็อาจจะดูที่ work week นะหรือดูที่ week นะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เรามีการประชุมหรือมีการนัดหมายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะฮะเรามีการประชุมหรือว่านัดหมายอะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน Outlook บนเว็บนะครับ Outlook บนเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งความสามารถของ Outlook นี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่มาจาก Office สามหกห้า ที่ท่านสามารถที่จะใช้อีเมลก็ได้ หรือว่าใช้ตารางนัดหมายปฏิทินในรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราได้พูดถึงวิธีการใช้งานการตั้งค่าหน้าจอ การเข้ามาเริ่มต้นงานด้วยปุ่มฟังก์ชันที่เราอยากรู้ว่า My Day วันนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นอย่างไรนะฮะเมนูที่เป็นเครื่องหมายปฏิทิน แล้วก็เครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกอยู่ในหน้าจอเดียวกัน แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเห็นได้เลยว่าวันนี้เรามีนัดหมายอะไรบ้าง ส่วนวิธีการนัดหมายแล้วก็เข้าไปดูในรายละเอียดของปฏิทินนะฮะท่านสามารถกดปุ่มด้านล่างซ้ายมือที่ชื่อว่าปฏิทินหรือว่า Calendar แล้วก็จะเป็นการเข้าไปดูตารางนัดหมายในปฏิทินได้ ในคลิปนี้นะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องนี้สำหรับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราคงจะมาลงรายละเอียดถึงวิธีการรับส่งอีเมลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ